สวัสดีครับทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดคณิตศาสตร์กัน ฝึกลมปราณกันทุกวันครับ คลิปละ 1 โจทย์ถ้วน คลิปนี้นะครับเราจะมา integrate ln 5x หาร x dx กันนะครับ ก็จากโจทย์ชัดเจนนะครับว่าควรจะให้ u เป็น ln 5x นะครับ เพราะว่า diff ln 5x เนี่ยจะได้เป็นเศษส่วนเนาะซึ่งมี x ให้รอตัดอยู่แล้วนะครับ เราก็จะกำหนดให้นะครับu ของเราเนี่ยเป็น ln 5x กันนะครับ ให้ u เท่ากับ ln ของ 5x นะครับ ทีนี้เรา diff u เทียบ x นะครับ ก็คือ diff ln 5x ได้เศษ 1 ส่วน 5x แล้วนักเรียนต้อง diff ไส้ลอการิทึมอีกที คือ diff 5x ได้ 5 เนาะ เพราะฉะนั้น du by dx ก็จะเท่ากับเศษ 1 ส่วน x หรือ x du นะครับ x du เท่ากับ dx นะครับ เนื่องจากอาจารย์ตัด 5 เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ย้าย x ขึ้นไปคูณ du เท่ากับ dx ขึ้นมาคูณ 1 นะ เราก็ได้เท่านี้ละ หลังจากนั้นนะครับ ไปพิจารณาคำถามของเขาก็คือ ln 5x ส่วน x dx นะครับ เราแทนค่าตัวแปรที่เรากำหนดไว้ก็คือ ln 5x เราให้เป็น u เนาะ ส่วนด้วย x ส่วน dx เราทราบว่าเราเปลี่ยนมันเป็น x du ได้แล้ว ตัวแปร x ก็จะมี 2 ตำแหน่งนะครับ คือข้างบนกับข้างล่างตัดกันเหลือแค่ integrate ของ u แล้วก็ du นะครับ ซึ่ง integrate u กำลัง 1 du ก็จะเท่ากับ u กำลัง 2 ส่วน 2 เนาะ แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ c นะครับ หลังจากนี้คุณครูก็คืน u ให้เขาเนาะ u ที่เรากำหนดไว้คือ ln ของ 5x ก็กลายเป็น ln กำลัง 2 5x นะครับ ส่วน 2 อย่าลืมนะ บวกด้วย c นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว